สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีท่าทีของสวคนหนึ่งกับเรื่องการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ไทยโพสต์ พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าคุณหญิงหมอพรทิพย์ประกาศชัดจุดยืนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ คุณหมอได้ทวิตข้อความพร้อมกับรูปบุรพกษัตริย์แล้วมีข้อความบอกว่าความปั่นป่วนทางการเมืองมาจากความกลัวที่จะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี หากตำแหน่งนั้นจะเป็นของเรา มันต้องได้เป็นสิ เชื่อสิ ประเด็นอยู่ที่ว่าผู้นำเนี่ยตั้งใจจะมาสร้างอะไรให้กับคนไทย ให้กับสังคมไทย ก่อนเลือกตั้ง หลังเลือกตั้ง สิ่งที่สื่อสารออกมามีแต่เรื่องตั้งใจจะทำลาย ตั้งใจจะกำจัดทิ้ง โดยเฉพาะสถาบันหลักของไทย นโยบายที่ตั้งใจสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมอาจจะไปต่อไม่ได้ เพราะวางลำดับความสำคัญผิด สะดุดขาตัวเองล้มเอง ถ้าล้มแรงก็กลับมาเหมือนเดิมได้ยาก คนที่เกิดมาก่อน คนที่เห็นต่างก็เป็นคนไทย ในเมื่ออ้างประชาธิปไตยก็ต้องรับฟังระบบประชาธิปไตยไม่ใช่การใช้อารมณ์ ไม่ใช่การไล่ล่า ไม่ใช่การกดดัน ไม่ใช่การทำร้ายทำลายฝ่ายตรงข้าม หมอต้องการเห็นความชัดเจน ว่าเมื่อเป็นรัฐบาลคุณจะทำยังไงกับนโยบายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะว่านโยบายตอนที่หาเสียงเนี่ยสมาชิกพูดและแสดงออกคือการทำลาย ต้องไม่ลืมหลักธรรมะแห่งพุทธ การกระทำของเราเกิดจากตัวเรา เสียดายที่การเรียนวิชาประวัติศาสตร์หายไป แถมเรียนในสภาพแวดล้อมที่เน้นวัตถุพัฒนากิเลสบางคนไปเรียนถึงเมืองนอก จึงไม่เคยรู้ความจริงที่ไม่มีในสังคมโซเชียลเลย ปฐมกษัตริย์ของประเทศไทยพ่อขุนผาเมืองทรงรบเพื่อสร้างสุโขทัย ยกบัลลังก์ให้เพื่อนขึ้นปกครองก็เพื่อให้เป็นไทย แล้วก็ปลีกวิเวกไปปฏิบัติธรรม กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงใช้ธรรมะปกครองแผ่นดินจนทำให้ไทยเป็นไทยมาจนถึงทุกวันนี้ ที่สำคัญคือเป็นแผ่นดินพุทธศาสนาหลังจากที่ถูกทำลายที่อินเดียเมื่อครั้งพุทธกาล ปัญหาใหญ่ของสังคมไทยคือเรื่องของความเหลื่อมล้ำ เรื่องของความยากจน เรื่องของความไม่ยุติธรรม ทำไม ไม่มุ่งแก้ปัญหาเรื่องนี้ ปัญหาที่พรรคการเมืองที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจทำให้สำเร็จ หรือเพราะมีนายทุนทางความคิดกดดันและชี้นำอยู่ ใครที่อ่านแล้วขัดใจเนี่ยก็ข้ามไปซะหมอตั้งใจจะกระตุ้นเตือนคนไทยที่รักแผ่นดินรักสถาบัน ถึงเวลาที่ต้องไม่ปล่อยให้ภัยคุกคามแบบนี้ทำร้ายสังคมไม่ต้องรอใครทำก่อนพลังความดีจะปกป้องเราเองเราไม่ได้ขัดขวางที่คุณจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีบริหารประเทศ แต่เราจะขัดขวางและร่วมปกป้องสถาบันแน่นอนสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องที่ต้องมีมติหรือเสียงส่วนใหญ่ นักรบแห่งแผ่นดินจะต้องปกป้องรักษาไว้ด้วยชีวิต คุณหมอบอกว่าอย่างนี้ครับหมายเหตุคนที่ขัดใจเนี่ยข้ามไปเลยเลิก follow ไปเลยไม่ต้องแชร์ความเห็นใดๆมาให้ทุกช่องทางหมอชัดเจนเรื่องนี้เดี๋ยวกลับไทยวันเสาร์นี้จะติดต่อได้